สวัสดีครับ ทุกคนอยู่กับช่องคำผุนร่วมมิตร CHANNEL นะครับผมวันนี้นะครับเราทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบรบือนะครับ ผมจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นคิวงานเจ้าภาพสายฟ้าแลบนะครับ แต่เริ่มตั้งแต่สามทุ่มครับพี่น้องตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับ เป็นการเต้ยลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ผมอาจจะมาถ่ายให้เบิ่งช้าจักหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือฟ้าแจ้งเบิดแล้วครับพี่น้องไฟต่างๆก็ทำการเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยครับ ผมกำลังรื้อโครงสร้างกันนะครับ ผมส่วนศิลปินก็พากันแยกย้ายอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าหลังจากอันนี้เฮ็ดจั่งใดนะครับพู้นน่ะคำผุนร่วมมิตรนะครับรถบัสสี่คันอยู่ทางพู้นพี่น้องพู้นจอดอยู่พู้นนะครับ อันนี้ไปไสมาครับนี่แม่
ขายมะม่วงจ้ะ
ไปขายยำมะม่วงมา
แม่น
หมานบ่ครับมื้อนี้ได้ได้ขายหลายบ่ครับ ขายยำมะม่วงหยังคือมีหมอนมีผ้าห่มครับนี่
อันนี้อั่นเอาให้ลูกนอนในตารางนี่ค่ะ
อ๋อครับผมอีแม่ก็เทื่อหน้าก็ขายบักถั่วนำเด้อครับแม่เด้อมันค่อยจั่งคนคนคนจะกินหลายครับ
แต่ยำมะม่วงฤดูนี้เพิ่นบ่กินเลย
แม่นครับเพราะมันหนาวแรงครับแม่มันหาเข้าห้องน้ำยากครับ
ฉันจะไปนู่น
อิหยังครับ
ฉันจะไปนู่น
ไปปิ้งไก่บ่ครับ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อไปครับ นี่เพิ่นก็ทำการเก็บข้าวเก็บของกันนะครับนะเบิ่งนะครับพี่น้องโอ้กินหยังน้อครับนี่แต่เช้าแท้นางเอกเนี่ย
เผาค่ะ
กินหยังก่อนนั่น
มันเผาค่ะ
มันเผานะครับ ผมป๊าดนะครับหมานบ่มื้อนี้เออเบิ่งพี่น้อง นี่นะครับผม เป็นคน ผู้ใดมาก้มกองดากอยู่นี่ครับนี่แม่นไผครับนี่ แม่ เจ้าโอ้มาก้มกองดากอิหยังอยู่นี่นี่
อะ เก็บรองเท้าค่ะ
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังน้อครับนี่ขายลูกโป่งหรือขายบักถั่วครับ
วันนี้มาแม่
ระวังหัวเด้อครับนั่นเงย
ทัวร์วันนี้มาขายเกือบ
เงยหน้าขึ้นมาระวังหัวตำนั่นฝาเด้อครับ เด้อ
เขียวเท่าไหร่แล้ว
นี่เอ อนี่
หนาวมากอุณหภูมิ 12 องศาหนูสู้สู้ได้ค่ะ แต่ว่าไป
สิบสองจั่งใดขึ้นนั่น status ว่าสิบองศาแหมคือเว่าบ่คือกัน
เอาเบิ้งวังตอนตีสามตอน
อ๋อ ตอนนี้สิบองศานะครับผม
ว่าได้ของกินเหมือนเดิมได้ไข่ปิ้งหนึ่งไม้ค่ะกับ
โอเค
อันนี้เขาเรียกอะไรแมนซั
เอา
เอา
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
เอาละเอาพี่คนข้างหลังเขาได้อะไรเยอะแยะเลยค่ะ
เอาไป อ้าว อันนี้ป๊าดคือหมานแท้ครับ นี่ได้หยังแหน่ครับนี่
มาเจ้ากิน
โอ้นี่นะครับผมพระเอกเบสนะครับผม
ครับ
ได้ได้หยังได้นี่ได้หยังได้นี่
อันนี้ลูกชิ้นครับ
ป๊าดลูกศิษย์แต่เมื่อวานนะครับผมพี่น้อง
แล้วก็มาม่านะครับ
อันนี้มาม่านะครับผม
ใช่ว่าจะไปขอน้ำร้อนจากพี่อ้อมอยู่
อ๋อครับผม
ก็อันนี้โอ๊ยไม่ให้ดูหรอกมันกินแล้วมันหน้าตามันน่าเบื่อ
เออโอเคครับผมได้เลยครับ
ครับเรียกพอกันครับ บุมะเขือ
มื้อแลงอยู่พ้อกันอยู่ไสครับพี่
บ้านบุมะเขืออำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดใกล้ๆบ้านผมเลย
เออเขาว่าบ่เขาว่าบ่ไกลจากนี้เดะประมาณหกหกสิบโลเพิ่นว่า
เนียน ไม่ถึงด้วยซ้ำประมาณนี้ครับผม
อ๋อ โอเคครับผม
ก็เจอกันครับ
เอา ครับฝากพระเอกเบสด้วยเด้อนี่ ผู้ใดอยู่เทิงรถน่ะเหลือไผบ่น่ะ
ผู้ขาเก่าเจ้าประจำไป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 
ติ ไปเบิ่งก่อนนะ เบิ่งก่อนดูครับพี่น้องสิบ สิบองศาเพิ่นอยู่กันจั่งใดครับ พี่น้องป๊าคือเก็บซ่ากว่าหมู่แท้ครับนี่ มาตั้งกะซ่า เก็บกะซ่านะครับ ผมพี่น้องเพิ่นไปเบิดแล้วนะครับ
ถึงแม้ ถึงแม้
มื้ออื่นไปไสครับพี่
ไป
นี่นะครับ บ้านบุมะเขือนะครับ ผมพระเอกเอ็มนะครับ ผมเรากำลังเมี้ยนของ เรารับจอบผมเด้อครับ พี่น้องแม่นบ่รับจอบยกลังนะครับ พี่น้อง
ของเจ้าของครับผม
เอ้อ
แต่ว่าเลี้ยวซ้ายของมือ
โอ้ของเราหลายครับพี่น้องผู้อื่นเปลี่ยนสามชุดนะครับพระเอกเอ็มหกเจ็ดชุดนะครับ เพราะว่าเราเอาใจแฟนคลับนะครับ เพราะว่าเราย้านแฟนคลับบ่คุ้มนะครับ ผม นี่นะครับ เด้อ
คือบ่ใส่เสียแอดมินบ่ใส่เสียเด้อครับพี่น้อง
อย่าว่าเถาะเว้ยบ่หนาวบ่ว่าซั่นวะผมห่มเทิงผ้าเทิงใส่เทิงหมวกนะครับ พี่น้อง
แก่ตะเภาจ้าแก่
นี่นะครับ ผมอันนี้รถพระเอกเอ็มนะครับ ผม
มัน
มาลงมาฝากแฟนคลับดู
เผาจ้ามันแก่ตะเภา
เดี๋ยวให้เราเก็บสาดก่อนนะครับพี่น้อง
เปียกก็มีจากเปียกเปียกเปียก
เอาอยู่กองดากอิหยัง
กินเปียกค่อยสั้นกินมันค่อยเสีย
นี่นะครับผมบ่เข้าครับผม ผมหันออกอยู่ฟ้าวฟ้าวออกมานี่ครับผม อันนี้ก็เป็นหลังเวทีนะครับ แม่มีแม่ค้ามาขายผมครับ ขายยังครับนั่นขายยัง
ขายเปียกคอย
บ่ดีๆครับบ่ดีๆ ขายยังก่อ
เกี่ยวตะเภาจ้า เกี่ยวตะเภามันเกี่ยวตะเภาจ้า
อ๋อแซ่บบ่ครับ
แซ่บนะจ้า เอาอยู่บนระเบิดเขาต้องกินเกี่ยวตะเภานะคะ
อ๋อ อันนี้คือของดีบรบือบ่
ของดีนะคะ
มันดีแบบใดครับเว้าม่วนม่วน
ดีแล้วเด้อเขาบอกว่า
ว่าหยังครับ
กินมัน
อาเว้าดีๆ
จ้า
เออ
เปียก
เออ นี่นะครับผม
จ้าจ้าตลาด
มื้อนี้เมาบ่ครับนี่เมาบ่
เอาจะมายังไง หลังห้างเขาไม่ขาย
อ๋อ โอเค
แต่ว่ากินหน้าห้างได้อยู่
เออ เออ
โอเค
โอเคคร
ขอบคุณแอดัมินนะคะ
บ โอ้ มื้อนี้เจ๊ต้อย
แต่ดีว่าใจดีอีหลีเนี่ยสบู่หนูแนะนำเลยนะคะสบู่ดีวันทำให้หน้า
เออ อันนี้ใช้ไปครับนี่
เอาใส่แล้วเด้
อย่าว่าเถอะเว้ย
หนูเป็นสูตรทดลองค่ะ
ใช้อีหลีน่ะ
ใส่อีหลี ใส่แล้วหน้าเด็กมันจะทำให้หน้านุ่มค่ะ หน้านุ่มลดฝ้านะคะ
เออ
กอดหนึ่งไปใส่หกคน
ขวดหนึ่งใส่หกคน
อีหลี
เห็นผลเลย
อีหลีแต่ว่าหนู
หนูทดลองไหมผมเต้น
หนูใช้ตั้งแต่ทดลองใช่ไหมหนูใช้มาเกือบเดือนแล้วค่ะ อันอันนี้หนูแต่งหน้าอันหน้าหน้าผิวขำซื่อๆแต่ถ้าเกิดล้างหน้าออกมาหนูบอกเลยว่า
อ๋อ ครับผม
การันตีเลยว่าหน้าใสจริงๆ
โอ
และนุ่มมันช่วยให้หน้านุ่มนะคะ
้ อันนี้คือพอกผิวเบิดโตนบ่ครับนี่
พอกเบิร์ดตัวนี่ นี่เห็นบอนี่ นี่เห็นบอนี่
อ้าวอาบน้ำบ่ครับนี่
อาบซุ่มมือการันตีเลยสีหนาวซ้ำใดคนออกมา
แต่ว่าสุดท้ายเราต้องขายกิน กินหยังก่อ
กินดีวัดอ๋อบอกว่าเกี่ยวตะเภาค่ะ เกี่ยวตะเภา
อ๋อ เออเพราะว่าหยัง
ค่ะสารคามตอกกี่เกียรตะเภา
เพราะว่าหยังค่อยกินครับ
ฮะ
เพราะว่าหยังค่อยกินมันดีแบบใด
มาเที่ยวสารคามไม่กินแกวตะเภาก็มาไม่ถึง เพราะว่าสารคามขึ้นชื่อด้วยแกวตะเภานะ
เอาไปขายให้พระเอกเอ็มดูครับเอาขายให้พระเอกเอ็มดู
พระเอกเอ็มค่ะ
เออ
พระเอกเอ็มกอกกอกกอก
เออ เออ
แก้วตะเภาวะจ้า เขาบอกว่า
เราว่าอีหยัง เราว่าอีหยังก่อนเราสนใจสรรพคุณแหม
เอาสรรพคุณก็คือ เขาบอกว่า
บ่ดีๆครับบ่ดีๆ
กินเพียกหำสั้น
เออ
กินมันหำเสียค่ะ
เออ
นี่สนใจปะเกี่ยวตะเภาเกี่ยวตะเภา
เราว่าเหมาจากสองเหมาจากเหมาเบิดให้ครับ
หมอหมอ
เอาคือเจ้าสิขายอันไอติมไอหยังกะซามเด้อไอติมเจ้าอยู่ใส่ไอติมเจ้าอะ
กินไปเก็บไปเดียว
อุ้ยไอติมเจ้าว่าแข็งซ้ำเกี่ยวตะเภาแล้ว
เออ
เก็บแล้ว
อ่าใส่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 
เอาย้ำอีกเทื่อครับพระเอกเอ็มเราสนใจสโลแกน
สโลแกนค่ะ กินเปียกคอยสั่นกินมันคอยเสียค่ะ
พระเอกเอ็มเหมาเบิดให้บ่ครับ
เอา
มีหลายประเด็นเดี๋ยวดิ
เออ มีหลายปานใด
ว้า เบิร์ดไทยเบิร์ดนะคุณเด้เนี่ย มาสารคามเขาต้องกินแก้วตะเภา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไมค์พี่ตอบอันเดี๋ยวสีท้ายพี่โอว่าอันมาขายอันนี้ให้พระเอกเอ็มด้วยแล้วพี่เอ็มเปิด เปิดอันออกมาเราถามว่ามีหลายสำใดเด้ออายเด้อ
โอเค
เออเออ
เอาใส่รูดไหม
เออเออ
โหลดไหมเด้อโหลดไหม
เอาเอามาพี่พี่ย่างไปแต่พี่ย่างไปแต่พี่ย่างไปแต่พี่ครับ
หลุดไหมหลุดไหมปิด ปิดบ้าน
เออเออย่างไปแต่พี่เอาเด้อมา
มา
หนึ่งสองสามมีแม่มีแม่ค้าครับพี่น้อง
แก่ตาเผาจ้าแก่ตาเผาแก่ตาเผาว่าจ้า
ขาย ขายไผครับนี่
ขายกับพระเอกเอฟละเนาะ
ใส่เราอยู่ใส่ครับ
นี่สำคุณดีได้ดิ
เอาลองขายเบิ่งดูครับ
นี่ ผู้อื่นเขาขายม่านขายเพียกมันมาแต่มอมฉัน ขายนี่ค่ะ แก้วตะเภาค่ะ
มีหลายสำเร็จเลยนี่
ว้ายเบิร์ดไทยเบิร์ดหน้าเบิร์ดเด
เอาเดี๋ยว เกี่ยวตะเภาบัวค่ะสรรพคุณพร้อมพระเอกเอมพระเอกเอม
อ๋ออ๋อ โอเคเอาเอาไม่
พระเอกเอมพระเอกเอมแก้วตะเภาค่ะแก้วตะเภา
โอเคโอเค เกียร์ตะเภาหรือเป็นมั่นเป็นอย่างวะ
หนึ่งสอง
อ๋อเป็นมั่นเนาะ
เออเออหนึ่งสองสามไป
แก่ตะเภาบ่จ้าแก่ตะเภาแก่ตะเภาบ่จ้าพระเอกเอฟพระเอกเอฟ
ครับ
ไอเอฟจ้า
ว่าจังไหน
แก่ตะเภาบ่จ้ามัดแก่ตะเภาจ้า
เว้ยถ้าบอกคุณมันวางได้เลย
ว้า ยเขาบอกว่า กินมันเคยเสียก กินเพียกเคยสัน
เว้ยมีมีหลายประเด็นเลย
ว้ายบนไทยบนนะบนนะหนูมาปลูกบนไทยบนนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะนี
บ่ เมาเมาเมาเอามาเบิดเลยเอามาเบิดเลย
่ เมาอยู่บอก ป้าแสดงว่าบ่อสั้นมันบ่จ้า
ฮะประสันครับผม
เออ
เอาไปกินเบิ่งเด้อจ้า
ประสันประสัน ได้ครับผม
ไอ้
มีอีกบ่ดิ
มีเหรอเนาะเว้ยอันนี้ตัวอย่างนะนี่อ้าไปเอากันนะ
เอามาเลยเอามาเลย เดี๋ยว
ได้ขายแล้วบ่ครับ ได้ขายแล้วบ่
ได้ขายแล้วจ้า
โอ้
ดูได้ขายแล้วจ้า มาสู้ไทย มาสู้ไทย มาสู้ไทยจ้า
โอเคครับ มาศูนย์แท้แม่ค้าแหมโอ๊ย
โอ้ยอย่างมึง
เอาดีๆๆมาฝากแฟนคลับเลยนี่
ครับ
มื้อแลงพ้อกันอยู่ศรีสมเด็จ
แรงอยู่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
เอาใหม่เว้าใหม่เด้อหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับมื้อแรงครับพี่น้องไปพ้อกันอยู่
ผู้ใดครับนี่ผู้ใดครับเอาใหม่เด้อครับเด้อหนึ่งสองสาม
เอาเอาไหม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  สวัสดีครับ ผมเอ็มศิริศักดิ์คำพูดรวมมิตรครับมื้อแรงเข้าไปพ้อกันอยู่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม วัดบ้านบุมะเขือนะครับผมไปม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
รับรองสนุกแน่นอนครับผมพ้อกันครับ
ฝากฝากเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นห่วงอากาศหนาวนะครับให้ FC ดูแลสุขภาพเด้อเว้าไปตามป่าตามเมืองไปโลดหนึ่งสองสามไป
ครับผมกะฝากกันเด้อครับช่วงนี้อากาศหนาวครับผมมื้อนี้เจ้าองศาคือแอด10 พู้นเด้เนาะครับผมใส่ใส่แขนยาวครับผมเบิ่งดูแต่ละคนใส่แขนยาวเบิดทุกคนครับเทิงฮ้านมื้อนี้หนาวแรงครับผมจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องดูแลสุขภาพนำเด้อครับผมเป็นห่วงครับผมมื้อแลงไปพ้อกันครับ
สิบครับผมสิบครับ
บ้านบุมะเขือนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมพ้อกันครับ
ครับ ไปซื้อมันเด้อ ไปครับไป วันนี้เราจะไปกันที่รถนะครับ เอ้ารถบ่อยู่เหรอครับพี่น้อง นี่นะครับ เอามื้อนี้ก็เว้านัวหัวม่วนกันประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้ออย่าลืมไปซื้อมันแก้วตะเภาเด้อครับ เด้อพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ครับ